สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจและ FC เสียนนท์ สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลจะมาพูดและมาเล่าข่าว เกี่ยวกับซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และผลงานการแสดงสำหรับเมื่อคืนนี้ ที่ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ พ่อพ่อแม่แม่ก็ มาให้การต้อนรับและให้กำลังใจ กับซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราและคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจำนวนมาก สำหรับ ค่ำคืนที่ผ่านมา และสำหรับค่ำคืนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็จะ ไปทำการแสดงอยู่ที่ <coughs> ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ก็ขอเรียนเชิญ และ พ่อพ่อแม่แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือขวัญใจ ซุปเปอร์สตาร์น้อยขวัญใจมหาชน ของเรา สำหรับค่ำคืนนี้ ที่บ้านโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ และสำหรับงาน ขึ้นบ้านใหม่ของน้องก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ และพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 31 ธันวาคม 67 ก็ คอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะมาทำการแสดงอยู่ที่ บ้านหนองคู ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ และพ่อพ่อแม่แม่ และ FC จากต่างจังหวัดหรือจากกรุงเทพ หรือจากต่างจังหวัดเช่นลุงอ้วนชวนคุยก็เดินทาง มาบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง วันนี้ เพื่อ มา พบน้อง และมาขึ้นบ้านใหม่ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับ FC ที่มาถึงก่อนก็ได้ตั้งเต็นท์ ตามทุ่งนาบริเวณรอบบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รู้สึกว่าบรรยากาศดีมาก สนุกสนาน แบบบรรยากาศแบบบ้านๆรู้สึกว่าดีมากนะครับ กางเต็นท์รอบบ้านน้องอุ๋งอิ๋งโอเคคุยกัน เจรจากันระหว่าง FC ต่อ FC ที่เดินทางมา รวมกันอยู่จุดนี้ จากต่างจังหวัดมารวมกันได้คุยกันรู้จักกันถือว่าสุดยอดมากสำหรับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ครับ พบกันที่บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลขอขอบคุณและขอบใจ FC น้องอุ๋งอิ๋งและ FC บอสโจและ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมาก สวัสดีครับ ขอขอบคุณครับ